สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะพามา รู้จักกับ เขียน โปรแกรมเขียนโน้ตนะครับ เว็บ flat.io นะครับขั้นตอนแรกคือเปิดหน้า Google ขึ้นมานะครับ แล้วก็พิมพ์ เข้าไปในหน้านี้เลย flat.io ครับ แล้วก็คลิกเข้าไปเลยครับ อันแรก ขั้นตอนแรกคือล็อกอินก่อนนะครับ ใครที่ยังไม่ล็อกอิน นะครับ แต่ผมล็อกอินแล้วครับ พอล็อกอินเสร็จนะครับ มันจะมาหน้าแบบนี้นะครับ แล้วก็ เริ่มต้นใหม่ครับ คืออันนี้คือตั้งชื่อนะครับ วันนี้ผมจะตั้งเป็นว่า เพลง ช้างนะครับ แล้วก็กด next นะครับ อันนี้คือเครื่องดนตรีนะครับ เสียงที่เราจะ เอาไปทำวันนี้ผมขอเป็น แค่เปียโนก็แล้วกันครับ มันมีทั้งไมค์มีกลองมีอะไรเยอะนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมเอาแค่เปียโนครับ มันก็จะมาหน้านี้นะครับ ชื่อถ้าเราไม่ ตั้งข้างหน้าแล้วก็คลิกเมาส์เลยครับปึ๊บคลิกซ้ายมันก็จะมาหน้านี้นะครับ ข้างบนนี่คือตรงชื่อนะครับ ข้างล่างนี่คือตรงข้างล่าง ชื่อเพลงช้างครับ สมมติผมเขียนว่า โน้ตเพลงช้าง แล้วก็ตัวนี้คือมุมด้านขวาบนครับ ปึ๊บครับใส่แค่นี้ก็ได้ครับ ปึ๊บครับ จะมาหน้านี้นะครับ มันก็จะมีที่เราให้เราปรับแต่งก็จะ มีโน้ต มี indication ornament dynamic mission นะครับ มีแค่นี้ แต่วันนี้เราจะใช้หลักๆก็มีแค่โน้ตครับ โน้ต ตัวขาวตัวกลมตัวขาวตัวดำตัวขบิดครับ มา อันนี้คือ ห้องนะครับ วิธีการเพิ่มห้องคือเห็นนะครับกดคลิกตรงลูกศรบวกครับ ปึ๊บเวลาลดห้องก็ตัวลบ วิธีใส่โน้ตครับ อันนี้เราเอาเป็น ตัวดำนะครับ เขียนพิมพ์โน้ต พิมพ์ตามนี่ก็ได้เลยครับปึ๊บหรือว่าเราจะพิมพ์ในคีย์บอร์ดคือ โดก็คือ C ครับโด เร D E มี ฟา F G ซอน A ลา แล้วก็ B T เราก็จะได้หน้านี้นะครับ ถ้าเราจะเล่นเสียงเราก็กด space bar แค่นี้ครับ ถ้าสมมุติเราขี้เกียจพิมพ์ แต่ว่าเราอยากเอาโน้ตเดิม เรากดตัว R มันจะเป็นการ Copy โน้ตตัวข้างหน้าครับ กดตัว R ถ้าเราอยากลบนะครับ อยากลบคือครับ ตรงที่ลบลูกศรลบครับ หรือก็กดในคีย์บอร์ดก็ได้ครับขั้นตอนแรกคือคลิกใส่โน้ตที่เราจะไม่เอาแล้วก็ลบ ลบออกครับ แค่นี้ครับเดี๋ยวผมลองเขียนโน้ตแป๊บนึงครับ ขอเวลาเขียนปึ๊บ อันนี้เราก็เขียนเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็กับเพลงช้างครับ แต่ข้างล่างเราไม่เขียนนะครับ เพราะว่าถ้าเขียนน่าจะเขียน เอาให้เข้าใจง่ายที่สุดครับ เขียนแค่นี้แหละครับ ลองเล่น เสร็จไปแล้วนะครับถ้าเราอยากเซฟนะครับ เราทำไงครับ เซฟคือตัวนี้ครับ Export แล้วก็เป็น PDF อะไรก็ได้ครับนะครับ มันเขียนเป็นไฟล์ PDF เป็นไฟล์ MP3 หรือว่าเราจะพิมพ์ก็ได้ครับ พิมพ์ หรือจะแชร์เป็นคัดลอกลิงก์ให้เพื่อนก็ได้ครับ คัดลอกลิงก์ สมมุติเราบันทึกนะครับ บันทึกเป็นไฟล์ PDF แล้วก็คลิกบันทึก กด Export เลยครับ มันก็จะมาที่ดาวน์โหลด แล้วก็คลิกดูครับ ก็จะเป็นตามโน้ตที่เราทำมาเมื่อกี้ครับ แล้วก็เสร็จแล้วครับ มีแค่นี้ครับ